สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะมาทำโพ เจ็ดสีเกาะหินนะครับพอดีมาเอ่อดูต้นไม้นะครับพอดีไม่ได้ดูแลนะครับ รากเขาชอนชัยเอ่อขวดขวดน้ำอัดลมนะครับแล้วก็รากโผล่ขึ้นมานะครับผม คือปลูกทิ้งไว้แล้วก็ไม่มีใครดูแลนะครับที่ต่างจังหวัดนะครับพอดีวันนี้กลับมาเจอนะครับผมก็เลยจะมาดึงรื้อรากเขาดูนะครับ ดึงรื้อรากเขาดูก็เห็นรากเขา ยาวนะครับรากยาว แล้วก็มีประมาณสี่เส้นนะครับผมก็ คิดพลิกแพลงนะครับก็หาหินแถวนั้นแหละครับว่า จะทำยังไงก็เลย เจอหินก้อนหนึ่งนะครับผมก็เลยจะลองเอามา จับใส่ดูนะครับว่าจะเข้ากันหรือเปล่านะครับ ก็ผมก็ไม่ได้ดึงรากออกมาทั้งหมดนะครับผมเพราะว่าราก รากของเขายาวยาวขึ้นมา เหนือดินอยู่แล้วนะครับผมก็เลยอายัดเข้าไปก็ดูแล้วสมดุลพอดีครับผมเข้าเข้าร่องเข้ารอยพอดีนะครับ ก็จะ จัดระเบียบนะครับจัดระเบียบราก จัดระเบียบราก แล้วก็ใช้เชือกนะครับ ใช้เชือกฟางนะครับเชือกฟางพัน พันเพื่อจะรัด เอ่อ รากติดกับหินนะครับ ก็จะใช้ประมาณนี้นะครับคือจะใช้ได้สองอย่างนะครับคือเป็นเชือกฟางกับ ยางในรถยนต์นะไอ้ยางในรถพวก มอเตอร์ไซค์จักรยานอย่างเงี้ยครับ เอ่อทำให้เป็นเส้นเล็กๆนะครับยางในก็ดีนะครับผมเขายืดหยุ่นได้เวลาเรา เวลาเอ่อรากเขาอ้วนขึ้นมาเขาก็จะเป่งได้แต่ว่าถ้าเป็นเชือกฟางนี่เขาจะเป่งไม่ได้นะครับถ้าทิ้งไว้นานก็จะรัดเป็นรอยนะครับผม แต่ก็สามารถใช้ได้ทั้งสองวิธีครับ มาดูใกล้ๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นประมาณนี้กล้องก็ใสๆหน่อย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นก็ผมจะกลบด้วยขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวเพื่อจะ ให้เขาสร้างรากเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนะครับผมแล้วก็กลบด้วยดินนะครับผมก็จริงๆแล้วต้องหาอะไรล้อมให้สูงนะครับอันนี้ก็เอาเท่าที่มีนะครับผมผมใช้ อะไรเขาเรียกไอ้นี่มะพร้าวนะครับ ตามมะพร้าวกับมะพร้าวนะครับที่อันนี้มามาล้อมล้อมล้อมไว้แล้วก็ทำให้เขาสูงขึ้นเพื่อจะให้เขา ฝัง ฝังรากให้เขา ให้ให้เขาอยู่ในในดินก่อนนะครับช่วงแรกๆนะครับผมก็จะทำประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็ พอดีเรา รื้อรากเขาเยอะนะครับเราต้องรีดใบเขาออกนะครับ รีดใบเขาออกเพื่อจะให้เขาแตกใบใหม่เพื่อจะให้เขาไม่คายน้ำนะครับลดการคายน้ำด้วยนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดี